สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน เล่าผีคืนนี้ ขอเสนอเรื่อง อาถรรพ์จอมปลวก ปลวกเป็นสัตว์โลกดึกดำบรรพ์ มีอายุยาวนานประมาณ 220 ล้านปี ปลวกมีมากกว่า 2,000 ชนิด คนโบราณเชื่อว่าหากปลวกขึ้นบ้าน จะมีความเป็นสิริมงคล โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา แต่คนสมัยนี้กลับไม่คิดเช่นนั้น เมื่อไม่นานมานี้ปลวกขึ้นบ้านหลังข้างๆ ปรากฏว่าเจ้าของบ้านรีบไปตามบริษัทกำจัดปลวก ให้มากวาดล้างให้สิ้นซาก แสดงว่าความเชื่อแบบเดิมๆมันเริ่มจะหมดไปแล้ว แต่บางคนก็ยังเชื่อว่าจอมปลวกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากกราบไหว้บูชาก็จะได้พบกับโชคลาภ เมื่อไม่นานมานี้ชาวจังหวัดหนองคายพากันแตกตื่น กับจอมปลวกซึ่งมียอดคล้ายเศียรพญานาค จอมปลวกที่ว่าขึ้นอยู่ที่วัดโนนฤาษี บ้านโนนฤาษีใหม่หมู่ 12 ตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย จอมปลวกขึ้นอยู่ใต้ถุนศาลาวัด มีจำนวน 2 จอมปลวก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 ฟุต สูง 3 ฟุต และขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 ฟุต สูง 1.5 ฟุต ที่น่าแปลก 1 ใน 2 จอมปลวกแห่งนี้ ส่วนยอดลักษณะคล้ายเศียรพญานาคกำลังชูคอ แม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัดเล่าว่า ปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดแห่งนี้มา 7 ปี วันหนึ่งช่วงก่อนเข้าพรรษาได้กราบไหว้และสวดมนต์เบื้องหน้าหลวงพ่อโต จากนั้นมีความรู้สึกว่าต่อไปจะมีบางสิ่งเกิดขึ้น ให้ต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษ และจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ต่อมาในช่วงวันเข้าพรรษา พระอภินันโท หรือพระออส ได้จำพรรษาอยู่ในวัดได้มาบอกว่า มีจอมปลวกอยู่ใต้ถุนศาลาวัด มีรูปร่างแปลกให้ไปดู ก็พบว่าส่วนยอดจอมปลวกมีลักษณะคล้ายเศียรพญานาค เชื่อว่าเกิดจากพระธรณีและสรรพสัตว์ทำให้เกิดลักษณะเช่นนี้ขึ้น จึงได้ตั้งอธิษฐานสวดมนต์ จนสามารถรับรู้ว่าจอมปลวกที่เกิดขึ้นนี้ เป็นที่อยู่ของนาคน้อยที่มาอาศัยอยู่ชั่วคราวเพื่อเป็นกายทิพย์ มาโปรดสัตว์ให้คนทำความดี และมีชื่อว่าเทพนาคีเทพนาคา จึงได้นำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้บูชา และบอกให้ชาวบ้านที่มาดูทราบว่าเป็นอะไร คนทั่วไปมีความเชื่อว่าจอมปลวกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดก็ตามที่ล้อเล่นกับจอมปลวก มักจะมีอันเป็นไปต่างๆนานา เป็นต้นว่าประสบกับเรื่องที่ร้ายๆ บางรายอาจจะมีอันตรายถึงชีวิต และต่อไปนี้ผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่า เรื่องราวของความเชื่อดังกล่าวเป็นเรื่องจริง หรือเป็นความงมงายกันแน่ คนจังหวัดกาญจนบุรีมีความเชื่อว่าจอมปลวกเป็นสิ่งมงคล ที่บ้านเลขที่ 540/1 ริมคลองชลประทาน หมู่บ้านดงละมุด อำเภอท่ามะกา ที่บ้านหลังหนึ่งมีจอมปลวกขนาดใหญ่ผุดขึ้นอยู่กลางบ้าน คุณลุงบุญมากเจ้าของบ้าน ได้เล่าประวัติจอมปลวก แต่ก่อนบ้านหลังนี้เป็นกระต๊อบ ก็เห็นจอมปลวกขึ้นอยู่ก่อนแล้ว ไม่มีใครกล้าไปยุ่งเกี่ยว แต่ว่าลุงไม่ชอบใจ เพราะรู้สึกเกะกะ เลยเอาจอบมาฟันทิ้ง ปรากฏว่ารุ่งเช้าจอมปลวกได้งอกขึ้นมาอีก และมีขนาดใหญ่กว่าของเดิมไปอีก ตอนนั้นโมโหมาก จึงเอาจอบมาฟันทิ้ง และใช้เกลือโรยทับ เพื่อไม่ให้ปลวกขึ้นมาอีก ปรากฏว่าคืนนั้นลุงล้มเจ็บ มีอาการเพ้อ เห็นผู้ชายแต่งชุดขาว ท่าทางน่ากลัวมาก เขามาพูดว่าทำไมต้องไล่กู กูเอาเงินเอาทองมาให้ ลุงบอกท่านไปว่าให้อยู่ด้วยไม่ได้ ตอนนั้นเรามีลูกเล็กๆ กลัวว่าลูกจะเป็นอันตราย ขณะนั้นมีร่างทรงของเจ้าแม่ทับทิม มาบอกกับลุงขอให้ช่วยเป็นพี่เลี้ยง ลุงก็รับปากว่าจะเป็นพี่เลี้ยงให้ พอกลับมาบ้านก็เกิดเรื่อง ร่างทรงที่มาด้วยมีอาการสั่นทั้งตัว และพูดเป็นเสียงของผู้ชายบอกว่า มึงโชคดีที่เป็นพี่เลี้ยงของเจ้าแม่ทับทิม หากมึงไม่ได้เป็น ป่านนี้กูหักคอมึงไปแล้ว เขาโกรธเพราะลุงไปไล่ยังไง แถมยังเอาน้ำร้อนไปรด เอาน้ำหน่อไม้ไปรด ท่านก็เลยไม่พอใจมาก แต่ถือว่ายังโชคดีที่ลุงรับปากว่าจะเป็นพี่เลี้ยงเจ้าแม่ทับทิม มิฉะนั้นถูกพ่อปู่เล่นงานตายไปแล้ว พ่อปู่ในร่างทรงบอกว่ายังไงครับ ท่านบอกว่ามึงจะนับถือกูไหม ลุงตอบว่านับถือ พ่อปู่บอกว่าหากนับถือกู จะต้องนับถือไปจนแก่เฒ่าเลย แล้วกูจะเอาลูกของมึงเป็นคนทรง ปู่ก็เรียกลูกชายของลุงให้เข้าไปหา แล้วบอกว่ามึงไหว้กูสิ แล้วรับปากว่าต่อไปนี้จะเป็นร่างทรง ลุงบอกว่าพ่อปู่ผมมีลูกชายหลายคน เข้าทรงจะได้เงินวันละกี่บาท เลี้ยงลูกไม่อิ่ม พ่อปู่บอกว่าไม่ต้องพูดมาก รับปากก็แล้วกัน ด้วยความเป็นห่วงกลัวว่ารับปากไปแล้วจะทำให้ลูก3คนจะต้องอดอยาก ไม่มีกิน ลุงเลยไม่ยอมให้ลูกเป็นร่างทรง สร้างความไม่พอใจให้กับพ่อปู่ จากนั้นพวกลูกของลุงทั้งสามก็ไม่ยอมกินข้าว ตอนนั้นกลัวว่าลูกจะตาย ก็เลยเชิญให้พ่อปู่มาประทับทรง พ่อปู่ถามว่ามึงจะให้ลูกเป็นร่างทรงไหม ลุงบอกว่ายอม ตอนนั้นเป็นห่วงเด็กๆ กลัวว่าพวกเขาจะเป็นอะไรไป เพราะไม่ได้กินข้าวไปแล้วหลายวัน พ่อปู่บอกว่าไม่เป็นไร ตอนนี้ทุกอย่างดีแล้ว มันทั้งหมดกินข้าวได้แล้ว พ่อปู่ให้ลุงคดข้าวใส่จานพูนๆ3จาน จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปในข้าว และนำจานข้าวไปตั้งไว้ที่กลางแจ้ง พร้อมกับน้ำ ปรากฏว่าเด็กทั้งสามพากันกินข้าวอย่างหิวโหย ลุงบอกกับพ่อปู่ต้องออกไปขายผัก ขอให้พ่อปู่หาข้าวกินเอง พ่อปู่ตอบว่าได้ เรื่องกินอยู่จะไม่ให้เป็นภาระของใคร ขออย่างเดียวในเมื่อบอกว่านับถือ ก็ต้องนับถือตลอดไป วันหนึ่งเกิดลมพายุพัดแรงมาก สภาพบ้านของลุงในขณะนั้นเป็นกระต๊อบหลังเล็กๆ ดูแล้วไม่น่าจะทานทนกับลมพายุได้ มันน่ากลัวทั้งลมทั้งฝน พัดแรงจนกระทั่งต้นไม้หักโค่น คิดว่าบ้านไม่เหลือแล้ว ลุงรีบไปบอกพ่อปู่ขอให้ท่านช่วยนำลมให้เปลี่ยนทิศทาง ปรากฏว่าลมไม่ได้เปลี่ยนทิศทาง แต่พอมาถึงบ้านของลุงก็สงบไปเฉยๆ แทบไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ ลูกของคุณลุงบุญมากเล่าว่า ได้เห็นปาฏิหาริย์ของพ่อปู่หลายอย่าง หากคนในครอบครัวได้รับบาดเจ็บป่วยไข้เดือดร้อนเรื่องใด หากมากราบไหว้ขอให้พ่อปู่ช่วย ก็จะได้รับความสมหวังตามที่ขอ คนในครอบครัวเคารพบูชาพ่อปู่มาก จุดธูปบูชาบอกกล่าวทุกวัน อาหารและน้ำจัดมาบูชาเป็นประจำ คุณสมคิด เจ้าของธุรกิจรถไถแทรกเตอร์ และรถแบ็คโฮ เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด เมื่อมีคนจ้างให้ไปไถจอมปลวก ตอนนั้นไม่รู้จริงๆว่าเป็นจอมปลวก คิดว่าเป็นเพียงเนินดิน ตอนที่ลงมือไถจอมปลวก ปรากฏว่าเครื่องยนต์เริ่มมีอาการผิดปกติ แต่เราคิดว่าคงไม่เป็นอะไรมาก ไถเนินดินเสร็จก็จะกลับบ้าน และให้ลูกน้องจัดการซ่อมเครื่องยนต์ เวลานั้นเสียงเครื่องยนต์ดังมาก จากนั้นเครื่องก็ดับ สตาร์ทอยู่หลายครั้งก็ไม่ติด จึงโทรตามช่างให้มาซ่อม ปรากฏว่าเผาเครื่องแตกละเอียด เจอค่าอะไหล่เกือบ 30,000 เซ็งมากเลย รับค่าจ้างมาแค่ 3,000 แต่เจอค่าซ่อมไปตั้ง 30,000 แล้วคืนนั้นผมก็ฝันเห็นชายชาราแต่งชุดขาว เขาบอกว่าเป็นพ่อปู่จอมปลวก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถือว่าผมไม่มีเจตนา แต่ถ้าผมทำไปเพื่อลองดีท้าทาย ท่านบอกว่าผมคงถึงตายแน่นอน ผมไม่เคยเชื่อว่าจอมปลวกจะมีความเฮี้ยน เหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำให้ผมจำไปจนวันตาย สิ่งลี้ลับในโลกนี้มีจริง เพียงแต่เราจะเจอมันเมื่อไหร่เท่านั้นเอง การที่ชาวบ้านขอโชคลาภจอมปลวกผมว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องงมงาย เพราะได้ยินมาว่ามีหลายคนถูกหวย อย่างกับจอมปลวกที่จังหวัดนครปฐม ผมไม่เล่นหวยแต่ชอบทำบุญ ผมเชื่อว่ากุศลผลบุญที่ผมสร้าง จะช่วยคุ้มครองให้รอดพ้นจากภัยอันตราย คำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ยังใช้ได้อยู่นะครับท่าน วิญญาณในวัดท่าพูด ไม่ไกล จากวัดไร่ขิงมากนัก มีวัดเก่าแก่ชื่อว่าวัดท่าพูด ภายในบริเวณวัดด้านหน้ากำแพงแก้ว มีของแปลกพิเศษเฉพาะ วัดท่าพูด คือวัดจุฬามณีเจดีย์ เป็นปูชนียสถานสำคัญของพุทธศาสนิกชน อันสถิตอยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก่อนที่จำลองพระจุฬามณีมาประดิษฐานไว้นี้ ได้รังสรรค์ทั้งองค์พระเจดีย์ ตลอดจนประติมารูปพระอินทร์ ผู้เป็นอธิบดีแห่งทวยเทพ รูปพระโพธิสัตว์ศรีอาริยเมตไตร และรูปพระมาลัยเถระ ถัดไปในวงกำแพงแก้ว วิหารหลังใหญ่เก่าแก่ ก็ยังได้รับการปฏิสังขรณ์ กลมกลืนกับอุโบสถใหม่ ที่สร้างขึ้นแทนของเดิม โดยไม่ได้ขัดหูขัดตาเช่นวัดหลายแห่ง นอกนั้นยังมีหอพระไตรปิฎกสมัยรัชกาลที่3อีกหลังหนึ่ง ก่ออิฐถือปูนเป็น2ชั้น หลังคามีช่อฟ้าใบระกา ณ หอไตรหลังนี้เอง เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์วัดท่าพูด วัดท่าพูดมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มีหลักฐานปรากฏในจารึกแผ่นอิฐ ที่ใช้ก่อสร้างอุโบสถหลังเดิม ซึ่งปัจจุบันจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ บอกศักราชไว้ว่าปีมะเมีย ตรงกับรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พ.ศ. 2281 หลังจากนั้นวัดท่าพูดก็ยังมีประวัติ สืบเนื่องต่อมาจนถึงสมัยกรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยเหตุนั้นในวัดท่าพูดจึงมีโบราณวัตถุสถานจากยุคสมัยต่างๆหลงเหลือให้เห็นเป็นประจักษ์พยานอยู่ ในปีพ.ศ. 2540 คณะกรรมการวัดทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส ได้พิจารณาเห็นว่าโบราณวัตถุของวัดท่าพูด ที่มีเป็นจำนวนไม่น้อยนั้นสมควรจะได้นำมาจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ประจำวัดขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์แก่การศึกษา ทั้งยังเป็นการเชิดชูเกียรติคุณ ของพระอารามอันมีความรุ่งเรืองสืบเนื่องมา ในการนี้จึงมีดำริให้ปรับปรุงหอพระไตรปิฎกเก่า เป็นสถานที่เก็บรวบรวมและจัดแสดงสิ่งของไปพลางก่อน จนกว่าจะมีอาคารพิพิธภัณฑ์ถาวรต่อไป และได้เริ่มเปิดให้ประชาชนเข้าชมมา ตั้งแต่วันงานพระราชทานเพลิงศพ พระครูพิสารสาธุวัฒน์ อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าพูด เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2540 สิ่งของสำคัญที่สุด ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้แก่ พระยานมาศหรือคานหาม ซึ่งมีประวัติมาในตำนานของวัดท่าพูดว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพระราชทานเป็นเกียรติยศแก่หลวงพ่อรส อดีตเจ้าอาวาส พร้อมกับกระโถนธรรมปัต กาน้ำชา และเรือกัญญา พระยานมาศองค์นั้น ยังได้ใช้เป็นตาสัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์วัดท่าพูดด้วย สิ่งของจำนวนมากที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นี้จะเกี่ยวเนื่องด้วยอดีตเจ้าอาวาสองค์ต่างๆ เช่นภาพถ่ายหรือข้าวของเครื่องใช้อันตกทอดกันมา อาทิหลวงพ่อแก้ว อดีตเจ้าอาวาสในสมัยรัชกาลที่ 5 ถึง 6 ตามประวัติว่าได้เคยไปศึกษาวิชาช่างที่เพชรบุรี ก็จะมีสมุดไทยที่ท่านใช้ร่างภาพแบบไทยต่างๆใส่กรอบไว้ให้ชมหลายภาพ บางส่วนก็ได้แก่ศาสนวัตถุต่างๆที่เป็นสมบัติของวัดมาแต่เก่าก่อน เช่นหีบพระธรรมลายรดน้ำ ตู้พระธรรมคัมภีร์ศาสนา ตำรายันต์หงส์สำริด ที่เคยใช้ประดับยอดเสาหงส์ และพระพุทธรูปต่างๆที่เหลือรอดเงื้อมือโจรใจบาป ที่มาทะลวงกรุองค์จุฬามณีเจดีย์เมื่อหลายปีก่อน นอกจากนั้นแล้วสิ่งของที่นับว่าเป็นกลุ่มใหญ่ คือเครื่องใช้ไม้สอยในชีวิตประจำวัน ของชาวบ้านในยุคก่อน ที่บริจาคมาให้กับทางพิพิธภัณฑ์ เช่นเครื่องถ้วยชาม เครื่องแก้ว เครื่องมือการเกษตร เครื่องครัว และเครื่องจักสานต่างๆจนถึงปัจจุบัน มีสิ่งของที่ได้ลงทะเบียนเป็นสมบัติของพิพิธภัณฑ์แล้ว กว่า 600 ชิ้น ในหนังสือประวัติวัดท่าพูด ได้เขียนไว้ว่าวัดท่าพูด มีชื่อเดิมว่าวัดเจตพูด โดยมีเรื่องเล่าเป็นตำนานสืบต่อกันมาว่าพี่น้องสองคน ได้นั่งพิงอยู่ใกล้จอมปลวก ฝ่ายพี่ชายเผลอหลับไป น้องชายมองเห็นตัวแมงดาวเรือง กำลังคลานออกมาจากโพรงจมูกของพี่ชาย ตัวแมงดาวเรืองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง มีลักษณะคล้ายตะขาบแต่ว่าตัวเล็กกว่า ในเวลากลางคืนจะมีแสงเรืองออกมาจากตัว ตัวแมงดาวเรืองได้คลานหายเข้าไปในจอมปลวก ต่อมาน้องชายก็ได้เผลอนอนหลับไป เขาได้ฝันว่ามีเจตพูดมาบอกว่า มีทรัพย์สมบัติกองอยู่มากมายในภูเขา ให้เขาไปขุดเอามาขายเพื่อเอาเงินมาสร้างวัด เมื่อน้องชายตื่นขึ้นมา จึงได้เล่าความฝันให้พี่ชายฟัง ทั้งสองมีความเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง จึงได้ช่วยกันขุดดินหาสมบัติแต่ก็ไม่พบ จึงได้คิดย้อนทบทวนเรื่องที่พูดมาบอกในความฝัน รวมทั้งเรื่องตัวแมงดาวเรืองเข้าไปในจอมปลวก ทั้งสองตัดสินใจขุดจอมปลวกทันที ปรากฏว่าได้พบทรัพย์สมบัติอย่างมากมาย จึงนำไปขายเพื่อนำเงินมาสร้างวัดตามความฝัน หลังจากได้เงินมาแล้ว สองพี่น้องจึงมองหาทำเลสำหรับสร้างวัด และได้พบกับทางสามแพร่ง ทำเลเหมาะสมจึงได้ลงมือสร้าง โดยตั้งชื่อว่าวัดเจตพูด ต่อมาชื่อเรียกเพี้ยนไปเป็นวัดตะพูด สุดท้ายมาลงที่วัดท่าพูด ตราบจนทุกวันนี้ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนวัดท่าพูดผีดุ ซึ่งผมเห็นว่าเป็นเรื่องปกติ เนื่องจากวัดท่าพูดสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ถ้าวัดนี้ผีไม่ดุ ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติสำหรับความหมายของคำว่าเจตพูดหรือวิญญาณที่อยู่ประจำตัวมนุษย์ทุกคน คนเราเมื่อนอนหลับ เชื่อว่าเจตพูดจะล่องลอยออกจากร่าง ไปพบเห็นสิ่งต่างๆทั้งดีและร้าย ประสบการณ์ที่เจตพูดได้ไปพบ เรียกว่าความฝัน เมื่อคนเราใกล้จะตื่น ก็เป็นเวลาเดียวกับที่เจตพูดกลับเข้าสู่ร่างคนคนนั้น ผู้ที่ถูกปลุกให้ตื่นอย่างกระทันหัน หรือต้องตื่นเพราะความตกใจ กรณีนี้เจตพูดจะรีบกลับเข้าร่าง ทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าปกติ มีอาการหวาดสะดุ้งและเหน็ดเหนื่อย เชื่อกันว่าถ้าเจตพูดเข้าร่างไม่ทัน คนคนนั้นย่อมถึงแก่ความตาย เมื่อไม่นานมานี้ชาวบ้านได้นำเรือใบโบราณสร้างด้วยไม้ตะเคียน อายุประมาณได้หลายร้อยปี และยังมีเครื่องใช้ไม้สอย รวมทั้งภาชนะโบราณพวกถ้วยชาม สิ่งของที่กล่าวมานั้นล้วนเป็นสมบัติสมัยโบราณทั้งสิ้น มาไว้ภายในวัดท่าพูด เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมาชม ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยว เดินทางมาชมกันเป็นจำนวนมาก แสดงให้เห็นว่าไทยมีความสนใจ และเชื่อว่าสมบัติสมัยโบราณยังมีสิ่งที่เรียกว่ามนต์เสน่ห์อยู่ในตัวของมันเอง เจ้าหน้าที่ของวัดท่าพูดเล่าให้ฟังว่า เจ้าของเดิมยังหวงสมบัติพวกนี้อยู่ เคยมีคนแอบมาขโมยถ้วยชามโบราณไป แต่ในที่สุดก็ต้องเอาของที่ขโมยไปมาคืน เขาเล่าว่าวิญญาณเจ้าของสมบัติตามไปหลอกหลอน เหตุการณ์ทำนองนี้มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำ และบางคืนก็มีคนเห็นหญิงสาวแต่งชุดไทย มานั่งร้องเพลงอยู่บนเรือโบราณ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวัดท่าโพธิ์ย่อมเป็นสิ่งยืนยันได้เป็นอย่างดีเลยว่า ตามวัดวาอารามต่างๆนั้น ถือเป็นแดนพุทธสถาน สำหรับใช้เป็นที่ประกอบกิจปฏิบัติธรรม ผู้ที่จิตใจสกรปรกเข้ามารุกล้ำ บรรดาเหล่าผีสางเทวดาทั้งปวง จึงได้แสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาปกปักรักษา คนที่มีจิตใจใสซื่อและบริสุทธิ์ สิ่งที่ได้รับย่อมเป็นความดีงาม และความเป็นสิริมงคล ดังคำกล่าวที่ว่า คนดีผีย่อมคุ้มครอง ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่เสือ ศาลเจ้าแม่เสืออาจจะเป็นชื่อที่แปลก หรือบางคนอาจจะคิดว่าผู้เล่าเรียกผิด ในความคิดสำหรับผู้คนทั่วไป แต่สำหรับผู้คนย่านรามอินทราคือผู้คนที่อยู่ย่านมีนบุรี และย่านใกล้เคียงจะรู้จักดีในด้านความศักดิ์สิทธิ์ และอิทธิปาฏิหาริย์ของศาลเจ้าแม่เสือกันเป็นอย่างดี ซึ่งตามปกติผู้คนโดยทั่วไป จะรู้จักกันก็แต่ศาลเจ้าพ่อเสือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศาลเจ้าพ่อเสือย่านถนนตะนาว หรือศาลเจ้าพ่อเสือย่านบางหว้า เขตภาษีเจริญจังหวัดกรุงเทพ ซึ่งสถานที่ทั้งสองแห่งนี้เป็นที่นับถือและเคารพบูชา ของผู้คนทั่วไปมาช้านาน แต่ผู้เล่าจะนำเสนอ ในคลิปนี้เป็นเจ้าแม่เสือ ที่ตั้งอยู่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ซึ่งมีความปาฏิหาริย์และความศักดิ์สิทธิ์ ไม่แพ้ศาลเจ้าพ่อเสือทั้งสองแห่งเลยทีเดียว ศาลเจ้าแม่เสือแห่งนี้มีเรื่องราวประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน มีเรื่องเล่าถึงความเป็นมาของเจ้าแม่เสือว่า สมัยก่อน เมื่อครั้งที่ย่านถนนรามอินทรานี้ยังไม่เจริญอย่างในปัจจุบัน สมัยนั้นศาลนี้ยังคงเป็นศาลเล็กๆเก่าๆ ตั้งอยู่ริมคลอง ภายในศาลมีรูปปั้นเสือหน้าเป็นคนตั้งบูชาอยู่ และข้างๆกันกับศาลนั้น ก็มีรูปปั้นผู้หญิงนั่งขัดสมาธิ แต่มีใบหน้าเป็นเสือตั้งอยู่ด้วย ในเวลาต่อมาได้มีคนวิกลจริต ได้มาทุบทำลายจนรูปปั้นผู้หญิงนั้นแตกหักไป เหลือแต่เพียงรูปปั้นคนหน้าเสือเพียงองค์เดียว ผู้คนจึงเรียกขานศาลนั้นว่า ศาลเจ้าแม่เสือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนประวัติที่พอได้ยินได้ฟังมา หรือพอได้ทราบมาก็มีว่า เมื่อสมัยก่อนย่านนี้ยังคงเป็นป่า ที่มีต้นไม้หนาแน่นมาก อีกทั้งยังเป็นร่องสวนและมีสัตว์นานาชนิด โดยเฉพาะมีปลาชุกชุมมาก จึงทำให้มีเสือปลามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และตามเรื่องเล่านั้น ก็มีเสือแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งที่มีความรัก และหวงแหนลูกของตัวเองมาก หากินและอาศัยอยู่ย่านนั้น ต่อมาเมื่อมีความเจริญเข้ามาสู่ ก็เริ่มมีการตัดถนนให้เป็นทางสัญจร และเริ่มมีรถวิ่งผ่าน ผู้คนเริ่มมาตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัยกันเป็นอย่างมากมาย และต่อมาได้มีคนมาจับลูกเสือไปเลี้ยงไว้ ด้วยความรักและห่วงลูกของตน แม่เสือจึงได้ออกตามหาลูก จนในที่สุดก็ถูกรถชนตาย ทำให้วิญญาณของแม่เสือเกิดความอาฆาตพยาบาท จนกลายเป็นวิญญาณร้าย คอยเที่ยวทำลายผู้คนที่สัญจรไปมาผ่านบริเวณนั้น และทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอยู่ทุกวัน จนทำให้มีผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วน บางครั้งก็มีคำล่ำลือไปว่า มีคนพบเสือสมิงมาจับคนกิน จนทำให้ผู้คนเกิดความหวาดกลัวในคำล่ำลือเหล่านั้น ชาวบ้านจึงได้มีความเห็นตรงกันว่า ควรทำพิธีขอขมาเสือตัวนั้น และได้ทำการจัดตั้งศาลเพียงตาขึ้นเพื่อการบูชา และเพื่อเป็นการขอขมาต่อวิญญาณของเสือปลาตัวนั้น และเพื่อให้วิญญาณของเสือนั้นได้สิงสถิตอยู่ที่นั่น เพื่อจะได้นำความสงบสุข และความร่มเย็นให้กับชาวบ้านย่านนั้นสืบไป อีกตำนานหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าเจ้าแม่เสือคือคู่รักของเจ้าพ่อเสือย่านรามอินทราที่พลัดพรากจากกันไป พวกชาวบ้านจึงได้จัดสร้างศาลเจ้าแม่เสือไว้ เพื่อให้เป็นอนุสรณ์ให้เจ้าพ่อเสือเจ้าแม่เสือทั้งสอง จะได้อยู่คู่กันตลอดไป แต่เดิมศาลเจ้าแม่เสือไม่ได้ตั้งอยู่บริเวณที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ แต่เนื่องจากบริเวณนี้เป็นทางสามแพร่ง มักเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งมากจนแทบไม่เว้นแต่ละวัน มีคนบาดเจ็บและตายจนนับไม่ถ้วน ชาวบ้านจึงได้ทำการย้ายจากศาลเดิม มาสร้างเป็นศาลใหม่ตรงบริเวณทางสามแพร่งนี้ และได้ร่วมกันทำพิธีอัญเชิญเจ้าแม่เสือ ให้มาสถิตอยู่ณศาลแห่งใหม่นี้ และก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง ที่ตั้งแต่ได้ทำการตั้งศาลเจ้าแม่เสือขึ้นในสถานที่แห่งนี้ ก็จะไม่ปรากฏอุบัติเหตุให้เห็นบ่อยนัก นานๆจึงจะเกิดอุบัติเหตุสักครั้ง แต่ก็ไม่มีความรุนแรงจนเป็นเหตุ ให้ถึงกับมีผู้คนเสียชีวิตแม้แต่สักครั้งเดียว ซึ่งประชาชนคนย่านนี้จะสัมผัส และรับทราบได้เป็นอย่างดี ว่าเป็นเพราะอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าแม่เสือที่คอยปกป้อง และคุ้มครองชีวิตของผู้คนไว้ และนี่ก็เป็นหนึ่งในความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าแม่เสือ ที่เกิดขึ้นจนเป็นตำนานเล่าขานของศาลเจ้าแม่เสือแห่งนี้ รถทุกคันที่ผ่านย่านนี้มักจะบีบแตรหรือยกมือไหว้เพื่อทำการสักการะบูชา ขอบารมีของเจ้าแม่เสือให้ช่วยคุ้มครอง ให้พวกเขาได้รอดพ้นจากอุบัติเหตุทั้งปวง ส่วนทางด้านโชคลาภก็มีผู้คนที่ให้ความเลื่อมใส เดินทางมากราบไหว้เพื่อขอโชคลาภกันไม่ขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนวันหวยออก 2-3 วัน จะมีผู้คนเข้ามาเสี่ยงโชคขอลาภกันเป็นจำนวนมากอย่างไม่ขาดสาย และหลังวันหวยออกแล้ว ก็จะมีคนจำนวนไม่น้อยที่สมหวัง ประสบโชคลาภ จะนำสิ่งของมาทำการแก้บน จนบางครั้งไม่มีที่จะให้วางของไหว้เลยก็มี มีหลายต่อหลายคนที่ได้ให้ข้อมูลกับผู้เล่า ถึงเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ ของเจ้าแม่เสือในด้านโชคลาภ ซึ่งก็พูดตรงกันว่าได้ประสบโชคลาภกับเจ้าแม่เสือ บ้างก็เสี่ยงโชคจาก CMC กัน บางคนก็เสี่ยงด้วยการซื้อลอตเตอรี่ สำหรับสิ่งที่ผู้คนนิยมนำมาบนบานกัน ก็จะเป็นจำพวกเนื้อสดๆ เช่นเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อหมู หรือปลาสดๆก็ได้ ที่นิยมกันมากก็จะเป็นรูปปั้นลูกเสือขนาดเล็กขนาดใหญ่ หรือลูกม้าลายนำมาถวายเพื่อให้เป็นบริวารของเจ้าแม่เสือ ซึ่งจากที่สัมผัสได้ด้วยสายตา ก็เห็นมีทั้งเสือขนาดเล็กขนาดใหญ่ และม้าลายจำนวนมาก ที่ตั้งเรียงรายกันจนแทบจะไม่มีสถานที่เก็บวาง นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จทางด้านโชคลาภหรือเรื่องราวต่างๆที่ผู้คนได้รับ จากศาลเจ้าแม่เสือแห่งนี้ ทางศาลเจ้าแม่เสือจะจัดให้มีการทำบุญศาลเป็นประจำทุกปี ในวันที่ 9 เมษายนของทุกปี โดยเริ่มจัดงานมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524 จนมาถึงปัจจุบัน ศาลเจ้าแม่เสือ ปัจจุบันเป็นศาลใหญ่ที่ก่อด้วยอิฐถือปูน ภายในศาลมีรูปปั้นคนหน้าเป็นเสือตั้งบูชาอยู่ มีแท่นบูชาและกระบอกเซียมซีที่จัดเตรียมไว้ให้สำหรับผู้คนทั่วไป ที่ต้องการจะถามหรือต้องการจะทราบถึงเรื่องราว หรือโชคชะตาของตน และสำหรับให้นักเสี่ยงโชคที่ต้องการจะขอโชคลาภได้ทำการขอโชคขอลาภกัน ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเซียมซีของที่ศาลนี้ ถ้าท่านผู้ฟังได้ทำการเสี่ยงแล้ว รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะผู้เล่าได้รับการบอกกล่าวยืนยันจากคนที่เคยมีประสบการณ์ เกี่ยวกับด้านโชคลาภกับศาลเจ้าแม่เสือแห่งนี้มาแล้ว ขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังมาขอพรหรือขอโชคลาภกัน ก่อนวันหวยออกหลายๆวันสักหน่อย เพราะว่าช่วงก่อนหน้าวันหวยออก 2-3 วัน จะเป็นช่วงที่มีผู้คนเข้ามาขอโชคขอลาภกันมาก และท่านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกในการขอพร หรือแสวงหาโชคลาภแต่อย่างใด ศาลเจ้าแม่เสือแห่งนี้หาง่าย การเดินทางก็สะดวก ท่านสามารถโดยสารรถของขสมก.ที่วิ่งผ่านหลายสาย หรือว่าท่านจะโดยสารรถตู้มาก็สะดวก เพราะมีมากสายอยู่ ศาลเจ้าแม่เสือ ตั้งอยู่บนช่วงกิโลเมตรที่ 7 ถนนรามอินทรา อยู่ใกล้กับซอยรามอินทรา 67/1 ตั้งอยู่ริมถนน มองเห็นได้อย่างชัดเจนเวลาที่รถวิ่งผ่าน ลองแวะเวียนไปกราบไหว้ขอพรกันดู ท่านอาจจะประสบโชคลาภจากศาลเจ้าแม่เสือก็ได้ แต่โชคลาภก็อาจเกิดจากผลบุญกุศลของแต่ละท่านที่ได้กระทำกันมาด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด